สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกๆคน วันนี้เราจะขอนำเสนอโปรเจกต์ที่สำคัญที่จะเปลี่ยนวิธีการเรียนรู้วิชาวิทยาศาสตร์ของนักเรียน นั่นคือ PISA Gamification บน Gimkit PISA Gamification ได้รับการออกแบบโดยใช้กรอบแนวคิด PISA ซึ่งมุ่งเน้นพัฒนาทักษะสำคัญ สาม ด้านได้แก่หนึ่งการอ่าน สอง คณิตศาสตร์ สาม วิทยาศาสตร์ ในหัวข้อนี้เป็นหัวข้อที่เกี่ยวกับเรื่องของไฟฟ้าในด้านของวิชาวิทยาศาสตร์ ที่เราจะใช้และเน้นเรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัย การประหยัดพลังงานไฟฟ้า และการใช้ไฟฟ้าอย่างมีประสิทธิภาพ ผ่านการเล่นเกมที่สนุกสนานและท้าทายสำหรับการนำไปใช้กับนักเรียนในห้องเรียนเกม PISA Gamification บน Gimkit ถูกนำไปใช้ในห้องเรียนเพื่อช่วยให้นักเรียนพัฒนาทักษะที่สำคัญ นักเรียนจะสามารถดำเนินการได้ดังต่อไปนี้ หนึ่ง เข้าร่วมเกมได้ง่ายๆ โดยใช้ Game Code ที่ครูจะมีให้ในห้องเรียน สอง ตอบคำถามที่ครูออกแบบในรูปแบบของ PISA เพื่อฝึกการวิเคราะห์และการแก้ปัญหา สาม นักเรียนจะแข่งขันกันสะสมคะแนน และซื้อไอเทมเพื่อเพิ่มความสนุกสนานในแต่ละเกมที่คุณครูได้เลือกแข่งขันสำหรับการเผยแพร่ผลงานเพื่อขยาย PISA Gamification เราได้เผยแพร่ผลงานผ่านอิงครูเพื่อให้ครูทั่วประเทศสามารถนำไปปรับใช้ในห้องเรียนได้ และยังมีการเผยแพร่ผลงานทาง YouTube ซึ่งจะแสดงกระบวนการจัดการเรียนรู้จริงในชั้นเรียนสำหรับแบบตอบรับจากแบบประเมิน จากแบบสำรวจ Google Form ที่นักเรียนได้ทำพบว่านักเรียน เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เข้าใจเนื้อหาเรื่องไฟฟ้าดีขึ้น แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ รายงานว่าความมั่นใจในการทำข้อสอบแนว PISA เพิ่มขึ้น ข้อมูลนี้แสดงให้เห็นว่า PISA Gamification ช่วยสร้างผลกระทบในเชิงบวกอย่างแท้จริง สุดท้ายนี้เราขอเชิญชวนครูและนักศึกษาที่สนใจเข้าร่วมการพัฒนาการเรียนรู้แบบใหม่ ที่ผสมผสานเกมและการศึกษาได้อย่างลงตัว สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ช่องทาง YouTube และโพสต์ในอิงครูของเรา แล้วเรามาร่วมเปลี่ยนการเรียนรู้ในห้องเรียนไปพร้อมๆกันนะครับ